สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายอานนท์โต้กลับหม่อมเจ้าจุลเจิมชี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเกะกะต้องทุบทิ้งลั่นระวังเข้าตัวกรณีมวลชนต้านรัฐบาลหลายองค์กรที่ร่วมกันจัดกิจกรรมม็อบเฟสขึ้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนโดยกลุ่มผู้ชุมนุมนำผ้าขาวขนาด สามสิบคูณสามสิบ เมตรมากางออกเปิดให้ผู้ที่เดินทางมาร่วมชุมนุมร่วมกันเขียนข้อความขึ้นไปพันบนรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพร้อมร่วมใจชูสามนิ้วและส่องแฟลชจากโทรศัพท์มือถือขึ้นไปยังอนุสาวรีย์เพื่อแสดงจุดยืนในการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริงต่อมาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนายทหารพิเศษแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่เหล่ากลุ่มผู้ชุมนุมนำผ้าขาวขึ้นไปพันรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยระหว่างการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่าถ้าปล่อยให้มันเล่นกันสนุกไร้ค่าทุบทิ้งเถอะไม่มีประโยชน์เกะกะทางสัญจรพร้อมลงชื่อหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลซึ่งล่าสุดทนายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนและแกนนำกลุ่มราษฎรได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ความว่าถ้าจะเอาตรรกะของคุณจุลเจิมที่ว่าอะไรไม่มีประโยชน์ไร้ค่าก็ต้องทุบทิ้งนี่ระวังเข้าตัวนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ